สวัสดีครับ อยู่กับช่องเคทีรถไถซิ่งครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น L4708 นะครับ ปี 55 ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ด้านหน้าผานหลังครับ ผานหลังนี่จะเป็นผานพวนนะครับ DH 246F นะครับ ตัวนี้แปลงเป็นผาน 5 เรียบร้อยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เก็บรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ เอกสารเล่มทะเบียนภาษี 66 ครับ เอกสารพร้อมโอนสีเดิม ยางดีสี่เส้นครับยางใหม่เลยนะครับ เบาะมีขาดนิดหน่อยนะครับ ดูได้เลยนะครับหลังคาใหม่ ชั่วโมงอยู่ที่ 1212 นะครับ สีเดิมครับรถจอดครับ รถคนแก่ใช้นะครับ ดูสวดทรงองค์เอวนะครับ แผ่นกันพื้นแผ่นรองพื้นมีให้นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ขึ้นลงก็ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายติดนะครับ ดูหางหลัง เครื่องยนต์ไม่ไอไม่ดันนะครับ ใช้งานปกติ นี่ ไฟพามา ขึ้นนะครับ ควันไม่มีครับเครื่องไม่มีไอครับ ภาษี 66 นะครับหยุดราคาเปิดอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทนะครับ โทร 0804059425 นะครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิหรือว่า พอสารชัยภูมินะครับ นี่ รถเดิมๆนะครับ ยางสวยๆพร้อมใช้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 0804059425 อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ